ขุดจะตายเลย
อืม
ขาย50 บาทมันก็ไม่คุ้มกันงานหนึ่งตอน เดี๋ยวดูจัดตุ้มสอนนะมันจะขยายพันธุ์ไม่เหมือนกัน
อืม อืมใช่
นะ เราก็ต้องดูวิธีแล้วคนสวนเขาก็อยากคนทำพันธุ์ก็อยากขายให้เยอะๆอยู่แล้ว ที่มันมีน้องมีน้ำก็เอาปลูกไปเลย โตได้เนี่ยเดี๋ยวกูไปซื้อกูใหม่
เนี่ย ทำไมกิมซุงมันถูก เพราะว่าขยายพันธุ์ง่าย นะครับง่ายมากกิมซุง
ต่อแล้ว
นะครับ
มันขยายเหมือนกันหมดไหมคะ
เดี๋ยวให้จ่าตุ้ม <laughs> ผม
เดี๋ยวไม่จบเดินเพิ่งได้2 ต้นหนึ่งเนี่ย ต้น เดี๋ยวนู่นเลย11 โมงจะตุ้มไม่ได้สอนพอดี เมื่อคืนไฟดับไปดีแล้วไฟแรงมาก
ลำโพงมายังครับ ตรงนี้ระวังเตะ ท่อน้ำนะครับ
รุ่นนี้นี่พระสวดแล้วไฟดับ จำได้เลยทีนี้ รุ่นไฟดับ เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
น้ำออก บ่ ใครไปเปิดไว้
เขามันติดฟัน
เพิ่งเปิดเมื่อกี้
ปานตาย
อุ้ย
ใครไปเปิดอะไรในน้ำมาเนี่ย
เปิดตรงนั้นมา
ใครไปเดินวาล์วอะไรหรือเปล่า
โดนเรา
นะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องของไผ่เลี้ยงนะครับไผ่เลี้ยง นะครับผมก็ยืนยันกับทุกคนนะว่า ผมเอาไผ่เลี้ยงมาจากปราจีนบุรี นะครับ เป็นจากปราจีนบุรีซึ่งเมื่อ ปี 43 20 ปีที่แล้วเนี่ย แหล่งที่ทำพันธุ์ไผ่ มากที่สุดก็คือปราจีนบุรี แต่ว่าการจัดการ กอเนี่ยถือว่าเป็นส่วนทำให้ คุณภาพไม้เนี่ยมันได้คุณภาพกอก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ไผ่ผมทุกกอนะครับ ก็จะมีการ ตัดใช้ นะครับ ตัดใช้ ผมเริ่มตัดตั้งแต่ไผ่อายุได้2 ปีตัดแต่งกอเนาะนะครับก็ตัดในออกนอกเพราะฉะนั้น ไผ่เลี้ยงผมทุกกอ นะครับ ก็จะ สวยงาม นะครับคุณภาพได้แต่ว่าถ้าเราไม่เข้าใจ นะครับไม่เข้าใจตรงนี้นะครับก็จะทำให้ กอไผ่เราเสียด้วยนะครับแล้วก็ไม้ไผ่เราก็จะไม่ได้ลำขนาดใหญ่ นะครับผมแลกเปลี่ยนกับครูยันนะว่า